สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดขนมเส้นน้ำยาปลากระป๋องเด้อจ้า เคยลองยังจ้ะแซ่บเด้ถ้ายังบ่เคยนี่ลองเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเครื่องปรุงเลยจ้าว่ามีอิหยังแหน่เด้อจ้า ที่หลักๆเนาะน้ำยาปลากระป๋องก็ต้องมีปลากระป๋อง มื้อนี้สิใส่ปลากระป๋อง2กระป๋องจ้ะ จะได้ข้นๆนัวๆโลดแซ่บ อันนี้พริกแกงพริกแกงเผ็ด ซื้อมาจากบ้านเฮามาใส่ช่องฟรีซไว้แล้วก็ออกมา อันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาที่เฮ็ดนะจ๊ะ อันนี้กระซ้ายจะตำกระซ้ายใส่เพิ่มจะได้หอมๆ ใบมะกรูด จะเอาโรยหน้านี่ก็ออกจากช่องฟรีซ ส่วนหัวข่านี่ หัวข่านี่ คือหัวข่าแห้งที่ตากมาจากบ้านเฮาเด้อจ้ะ หัวข่าแห้งเวลาตากมาบัดทีนี้เวลาเฮาจะใส่ต้มใส่แกงน่ะ มันก็คืนมาเป็นข่าสดคือเก่าเด้อจ้ะลองเบิ่งเด้อจ้ะ ก่อนอื่น เอาพริกแกงไปตำใส่กับปลากระป๋องก่อนเด้อจ้า ก่อนอื่นพริกแกงลงไปจ้ะ พริกแกงนี่ความเผ็ดตามใจชอบเด้อจ้าบางคนกินเผ็ดบางคนกินบ่เผ็ดเนาะจ้ะ นี่จะออกเผ็ดๆน้อยๆมันจะได้แซ่บ เสร็จแล้วจะเอากระชายลงไปตำเด้อจ้ะกระชาย ตำพอโบ๊ะๆพอ บ่ต้องละเอียด แค่เป็นท่อนๆน่ะ แค่นี้พอ เสร็จแล้วเราเอาปลากระป๋องลงไปเลยจ้า ปลากระป๋อง เทลงไปเลย สองกระป๋องจะได้นัวๆแซ่บๆ บัดที่นี่ก็ ตำพอ ให้มันเข้ากันละเอียดจักหน้อยบ่ถึงกับละเอียดคักเด้อจ้ะ พอให้เนื้อปลากระป๋องนี่ แหลกว่าซั่นเถาะ แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวไปใส่หม้อตั้งไฟเลยจ้า อันนี้ พอ ตำเนื้อปลาเสร็จแล้ว ก็เอาผสมน้ำตั้งไฟได้จ้า แล้วก็ใส่หัวข่าลงไปใบมะกรูดลงไป คนใดมักกินลูกโดด นี่พริกสดออกมาจากช่องฟรีซเลยจ้ะลูกโดด ก็ใส่ลงไป มักกินคือกันมันแซ่บดี ข้นอยู่เด้น่ะพุ่นน่ะข้นๆ น้ำยาข้นเฮาก็ตั้งไฟไปจนว่าเดือดพุ่นละจ้ะ พอเดือดแล้วเฮาค่อยมาปรุงเครื่องอีกทีหนึ่ง บัดที่นี้ ระหว่างที่เฮารอหม้อเดือดเด้อจ้ะ เฮาก็ไปตั้งน้ำ ต้มเส้นขนมเส้นรอ ต้มเส้นขนมเส้นแล้วก็ล้างผักหั่นผักรอเด้อจ้า เฮาจะได้กลับ มาปรุงรสอีกทีหนึ่งถ้าตอนหม้อเดือดเด้อจ้ะ ต้มเส้นขนมเด้อจ้ะ เส้นขนมแห้งต้องต้มก่อนเด้อยู่เมืองนอกเนี่ย เส้นขนมเส้น เส้นขนมที่ต้มแล้ว เส้นก็งามงามเด้ล่ะ ขนมเส้นนี่ก็เส้นเหนียวดีคือขนมเส้นสดบ้านเฮาเด้เนี่ย งามบ่ คือบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าเขาเฮ็ดอบมาแห้งซื่อๆเส้นขนมเส้นข่อย จับได้งามแค่นี้ล่ะจ้ะ บ่ต้องให้งามหลายก็ได้ดอกเนาะเดี๋ยวก็กินคือเก่าแม่นบ่จ้ะแค่เฮ็ดกินเจ้าของ นี่เด้อจ้าผักกินกับขนมเส้น มีถั่วงอกซื้อมาจากร้านค้า แต่ว่าเป็นถั่วงอกพันธุ์น้อยได้แซ่บ แล้วก็มีกะหล่ำปี กะหล่ำปี อันนี้สะระแหน่จ้ะ สะระแหน่ที่ปลูกอยู่ในเรือนกระจกนะจ้ะ สะระแหน่ บัดทีนี้เราสิกลับไปปรุงเครื่องน้ำยาขนมเส้นเด้อจ้ะ หลังจากหม้อเดือดแล้วเด้อจ้ะล้างผักแล้วแล้ว มาปรุงเครื่องเลยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้านี่สำคัญเด้น้ำยาป่าเนาะ ใส่จัก3ทัพพีไปเลย ใส่ชูรส ช้อนหนึ่งเด้อจ้ะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย เดี๋ยวใส่เกลือจักหน่อย พอซิมเบิ่งก่อนเดี๋ยวมันสิเค็มปลาร้า บัดทีนี้ซิมรสเบิ่งก่อนเด้อจ้ะว่าขาดเหลืออิหยัง จางปลาร้า จางปลาร้า รสชาติแซ่บแล้วจ้ะ บัดทีนี้เราใส่ลูกชิ้นลงไปด้วยจ้ะ ใส่ลูกชิ้นลงไป ลูกชิ้นเมื่อวานแพ็คไปอย่างดีเลยนี่ ชิ้นปลาลูกชิ้นปลา เฮ็ดใส่น้ำยาขนมเส้นโดยเฉพาะเด้อเนี่ย2 ถุงเหมือนจะหลายไปเดี๋ยวใส่ถุงครึ่งกันแล้วกัน ใส่เบิดละเปลี่ยนใจแล้ว หลายใจเนาะ ใส่หมดเลย2 ถุง รอเดือดจ้ะที่นี่รอเดือด อันนี้เดือดมาสักครู่แล้วจ้ะ เพราะว่าลูกชิ้นปลาก็ลวกสุกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเด้อจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเฮาซิมรสแล้วก็แซ่บ จะเอาต้นหอมโรยหน้าเด้อจ้ะน้ำยาปลามันต้องมีต้นหอมโรยหน้าเนาะจ้ะ น้ำยาปลาต้องมีต้นหอมโรยหน้า เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยจ้าน้ำยาปลา น้ำยาป่าปลากระป๋อง น่ากินบ่ แซ่บพร้อมเด้อจ้ะ หน้าตาน่ากินน่ากิน พูดอ่ะ เดี๋ยวเราไปกินขนมเส้นกันเลยจ้า มาเด้อจ้าเพื่อนๆมากินขนมเส้นนำกันเด้อจ้ะ ขนมเส้นน้ำยาป่าปลากระป๋อง แซ่บแซ่บ คลิปนี้จบลงแค่นี้เด้อจ้าเดี๋ยวคลิปต่อไปสิถ่ายมาให้เบิ่งใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้าสวัสดีจ้า